รายการล้านนามหานคร สนับสนุนโดย The Urban โดยปันสุข Quality Condo ชิรายุริ ร้านอาหารญี่ปุ่น นิมานซอยห้า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการล้านนามหานครทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที จังหวัดเชียงใหม่ สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามกรมประชาสัมพันธ์ ออกอากาศในเขตพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือของไทยครับ ก็มีจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ และจังหวัดน่านครับ คุณผู้ชมครับ รายการล้านนามหานครออกอากาศทุกเวลาบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงแลง ปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะออกอากาศเฉพาะวันศุกร์ที่สัปดาห์ที่สองและที่สี่ของเดือนนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไป สำหรับวันนี้ทางรายการก็มีเรื่องราวต่างๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมเช่นเคยครับ เดี๋ยวไปพักชมโฆษณาสักครู่กันก่อนครับ แล้วมาปะกันครับ The Urban ถนนห้วยแก้ว คอนโดหรู คู่คนเชียงใหม่ โดยปันสุข Quality Condo โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง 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 สาม และ ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง หก สาม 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 ร้านชิรายุริ สัมผัสวัฒนธรรมการปรุงอาหารญี่ปุ่นแท้ๆ บนถนนนิมานเหมิน ซอยห้า โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง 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 สี่ สี่ สาม สำหรับช่วงแรกของรายการวันนี้ครับเราไปชมวีดิทัศน์ของท่าอากาศยานจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้จัดกิจกรรมในช่วงเดือนที่ผ่านมา หลังจากนั้นผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสมาคมนักข่าวจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะได้จัดงานวันนักข่าวต้นเดือนมีนาคมเดือนหน้านี้ครับ
เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่าอากาศยานเชียงใหม่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน นำโดยนาวาอากาศโทหลักชัยเฉลยปราชญ์ ผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ ได้ออกไปจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมกับโรงเรียนสิริมังคลาจารย์และชุมชนในพื้นที่ นับเป็นครั้งแรกที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ได้ออกไปจัดกิจกรรมวันเด็กในลักษณะเช่นนี้ ภายใต้แผนแม่บทด้านความรับผิดชอบต่อสังคมของทอท อีกทั้งยังได้เดินทางไปมอบผ้าห่มกันหนาว อุปกรณ์กีฬาและงบประมาณสนับสนุนแก่โรงเรียนปางสัก อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วย
ทางท่าอากาศยานเชียงใหม่ก็มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานหลักก็คือว่าเราพยายามจะเห็นความสำคัญนะครับของอนาคตของชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณชุมชนโรงเรียนบริเวณรอบๆท่าอากาศยานที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษในเรื่องของเอ่อความเป็นอยู่นะครับในเรื่องของคุณภาพของการศึกษา เพราะนั้นเนี่ยกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ทางท่าอากาศยานเชียงใหม่เนี่ยจะจัดขึ้นมาเนี่ยเราก็ยินดีนะครับที่จะดูแลในเรื่องของคุณภาพการศึกษาอนาคตของของเอ่อประเทศชาตินะครับ ซึ่งถือว่าเด็กนี่ก็จะเป็นอนาคตของประเทศชาติในรุ่นต่อๆไป เพราะฉะนั้นเนี่ยงานวันนี้เนี่ยเอ่อก็วันนี้เท่าที่ดูนะครับก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะครับ ซึ่งกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเราจะจัด ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับเราจะจัดทุกๆปี แล้วก็ปีละหลายๆครั้ง โดยมุ่งเน้นนะครับชุมชนบริเวณรอบๆท่าอากาศยานเชียงใหม่ ให้เห็นนะครับว่าท่าอากาศยานเชียงใหม่เนี่ยดูแลในเรื่องของอนาคตของลูกหลาน แล้วก็ชุมชนบริเวณรอบๆสนามบินครับ
นอกจากนั้นแล้วท่าอากาศยานเชียงใหม่ยังได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาของเยาวชน โดยได้จัดคาราวานแรลลี่ไปมอบเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงาน ชาวสนามบินร่วมใจ ตั้งอนาคตไทยก้าวสู่ เอ อี ซี ที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ร่วมกับผู้ประกอบการ บริษัทการบิน และส่วนราชการต่างๆ จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก งานนี้เรียกได้ว่าอิ่มใจผู้ให้สุขใจผู้รับจริงๆค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับช่วงงานดีถิ่นเหนือวันนี้ จะพาคุณผู้ชมมาฮู้จักงานสำคัญงานหนึ่งครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นในต้นเดือนมีนาคม ก็คือวันที่ สี่ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาที่อาคารเด่นชัยเทรดดิ้งจังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งเป็นที่ประชุมของสมาคมนักข่าวจังหวัดเชียงใหม่อยู่เป็นประจำ และทางด้านข้างของผมนะครับ คือท่านประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่คุณเฉลิมชาตินครังกุลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และแห่งท่านหนึ่งครับที่จะขาดไปไม่ได้คือท่านนายกสมาคมนักข่าวจังหวัดเชียงใหม่ ท่านกฤษกมลสิริโชคไพศาลสวัสดีครับการจรครับสวัสดีครับ อ่ากิจกรรมในวันนักข่าววันที่ สี่ มีนาคม จะมีอย่างเกิดขึ้นพ้องครับ
ครับผมเอ่อภาคเช้านะครับผมก็มีการทำบุญนะฮะอ่าให้อุทิศส่วนกุศลให้กับเอ่อนักข่าวที่ล่วงลับไปนะครับผมแล้วมีการอ่า มอบโล่มอบรางวัลนะครับและมีการอ่า แจกทุนการศึกษาให้กับบุตรธิดาของสมาชิกสามัญสมาคมนักข่าวเชียงใหม่ครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็มีภาคภาคกลางคืนนะฮะจัดที่ภัตตาคารเกียรติต้งเฮง นะครับผมภาคกลางคืนเริ่มแต่เวลา สิบแปดสามสิบ ไปนะครับมีการกิจกรรมมีการ พบปะสังสรรค์นะครับและมีการ สัมมนานะครับพร้อมนั้นมีการกิจกรรม จับฉลากให้กับนักข่าวที่มาร่วมงานครับ
ครับผมงานวันนักข่าวนี่มีความสำคัญยังไงบ้างครับที่จะ เป็นการส่งเสริมวิชาชีพของวันนักข่าวครับ
ก็ นักข่าวนี่เป็นฐานรอนสี่ที่มีความสำคัญนะครับเราอุทิศทั้งปีหนึ่งนะฮะมานี่นักข่าวก็มีต้องมีการสังสรรค์กันหนึ่งแล้วมีการไปขวัญกำลังใจของนักข่าวที่ปฏิบัติหน้าที่มาตลอดปีครับ
ครับเห็นปีนี้ได้เชิญท่านหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่มาร่วมกิจกรรมด้วยไม่ทราบว่า ถ้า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 อยากจะพูดถึงกิจกรรมของหอการค้านี่ต้องพูดถึงคุณเฉลิมชาติเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับ ผมในฐานะเป็นที่ปรึกษาของสมาคม
ครับ
ผู้สื่อข่าวเชียงใหม่นะครับแล้วก็อยากจะเสนอความคิดเห็นนะฮะว่า สื่อมวลชนในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งเป็นยุคที่เรากำลังก้าวสู่ เอ อี ซี
อืม
นะครับ
ครับ
เรียกว่ามันเป็นยุคที่เราจะต้องเปิดกว้างขึ้นเพราะฉะนั้นบทบาทของสื่อมวลชน จะมี ค่าและมีความหมายนะครับผมคิดว่าสื่อมวลชนเนี่ยจะเป็นจะเป็นตัวนำในการที่จะทำให้ คนของเราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจกับประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่ม เอ อี ซี ตอนนี้โลกมันจะ เปิดกว้างแต่มันแคบลง
ครับ
นะสื่อมวลชนจะต้องมีบทบาทในส่วนนี้ที่จะเป็นผู้ที่จะให้ความรู้กับประชาชนของเรานะครับ
ครับยังไงก็ขอเชิญชวนครับวันที่สี่มีนาคมเนาะ
ครับผม
เริ่มเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปครับสำหรับวันนี้ช่วงงานดีๆเนี่ยก็ต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณท่านประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่และก็ท่านนายกสมาคมนักข่าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ดีเออร์เบิลถนนห้วยแก้ว คอนโดหรูคู่คนเชียงใหม่ โดยปันสุขควอลิตี้คอนโดโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง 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 สาม และ ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง หก สาม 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 ร้านชิรายุริ สัมผัสวัฒนธรรมการปรุงอาหารญี่ปุ่นแท้ๆ บนถนนนิมานเหมินซอยห้า โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง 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 สี่ สี่ สาม ครับสำหรับช่วงที่สองของรายการข่าวประชมสกู๊ปข่าวสั้นๆในช่วงงานดีที่เหนือ มีหลากหลายข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้จะมีข่าวอย่างพ้องนั้นไปติดตามกันได้เลยครับ
เมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา และองค์การบริหารส่วนตำบลป่าซาง ทำพิธีเปิดงานทุ่งทานตะวัน ที่บริเวณทุ่งทานตะวัน บ้านป่าซาง ตำบลป่าซาง โดยมีนายชูชาติกีฬาแปง ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน เพื่อส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวภายในจังหวัดพะเยา โดยเน้นเป็นจุดท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งมีเนื้อที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจ ก็สามารถแวะเวียนไปแอ่วถ่ายรูปกันได้นะเจ้า
ก็มาพะเยานะครับ หรือไปเชียงรายที่ผ่านพะเยาเส้นภูชี้ฟ้า หรือจะไปสะพานข้ามแม่น้ำโขงนะครับ มาทางพะเยานั้นนะครับ แวะมาที่อำเภอดอกคำใต้ของเราแล้วมาเที่ยวทุ่งทานตะวันอันสวยงามนะครับ รับรองว่าสวยงามแน่นอนบรรยากาศธรรมชาติ ดอกทานตะวันสวยบนทิวเขาทั้งหมด หนึ่งพัน ไร่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนะครับ แล้วมาเที่ยวด้วยกันครับผม
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชมรมรถโบราณล้านนา จัดงานชุมนุมรถโบราณล้านนาครั้งที่สอง นำรถโบราณ รถคลาสสิกที่หาดูได้ยาก มารวมตัวจัดแสดงให้ประชาชนได้สัมผัส โดยมีนายอดิศร กำเนิดศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดงานชุมนุมรถโบราณล้านนา ณ ข่วงประตูท่าแพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งจุดประสงค์ในการทำของเรานี่ก็ตั้งใจที่จะพัฒนาและก็ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมล้านนาโบราณ อย่างเช่นในวันนี้เราก็จะมีดนตรีซอพื้นเมือง ซึ่งนับวันก็หายากตะกร้อลอดห่วง และตอนนี้มันหายไปก็เลยจะเริ่มพยายามส่งเสริม สนับสนุนกีฬาอย่างนี้ขึ้นมานะครับ
การทำวันนี้เป้าหมายของเขาคือหนึ่งร้อยกัน ตอนนี้ คิดว่าการกิจกรรมวันนี้ก็เกินเกินคาดนะครับมีมีรถประมาณสองร้อยกว่าคันนะครับเกือบสองร้อยคันยังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถือว่างานวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับ
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ ได้เปิดงานแสดงสินค้าอุตสาหกรรมแฟร์ สองพันสิบสี่ ครั้งที่ สิบห้า พบสินค้าอุตสาหกรรมกว่า สามร้อย คูหาร่วมออกร้าน พร้อมชมเทคโนโลยีเครื่องจักรที่นำนวัตกรรมใหม่ๆมาจัดแสดง โดยมีนางอัชกาศรีบุญเรือง อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เป็นประธานเปิดงานแสดงสินค้าอุตสาหกรรมแฟร์ สองพันสิบสี่ ครั้งที่ สิบห้า
การเปิดงานอุตสาหกรรมแฟร์ครั้งที่ สิบห้า ของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีผู้มาร่วมเปิดบูธถึง สามร้อย กว่าบูธนะฮะ เป็นที่น่าสนใจมากนะครับ ปีนี้เป็นเรื่องของทั้งอาหาร แล้วก็เครื่องจักรกลการเกษตรและอุตสาหกรรมทางด้านการผลิตนะครับ
วัตถุประสงค์ในงานครั้งนี้นะคะเป็นการแสดงศักยภาพของผู้ประกอบการผลิตสินค้าไทยนะคะจะดีกว่าไหมถ้าหากว่าเราซื้อของในประเทศไทยลดการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศก็เป็นการช่วยเพิ่มดุลการค้าระหว่างประเทศที่ดีขึ้นเศรษฐกิจประเทศไทยก็จะดีขึ้นค่ะ
และเมื่อวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเช่นกันนี้เจ้า ทางเทศบาลตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง จังหวัดเจียงใหม่ ก็ได้จัดงานส่งเสริมของดีและมหัศจรรย์ดินยิ้มครั้งที่สี่ โดยระดมสินค้าโอท็อปในตำบลมาเผยแพร่ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ดินยิ้มที่โด่งดังไปทั่วประเทศ ดินที่นี่ทำเอาท่านนายกเทศมนตรี ท่านณรงค์ปะมาระ พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานยิ้มกันแก้มบ่หุบเลยทีเดียวเจ้า
ครับที่ผ่านมานั่นนะครับก็ บ้านป่าตาลเท่านั้นก็เมื่อก่อนนั้นนะครับ ยี่สิบ ปีย้อนหลังไปเนี่ยก็ปั้นอิฐ ก่อบ้านกันเนาะแล้วก็ปั้นคนโทใส่ใส่ใส่น้ำนะครับ แล้วพอต่อมาเนี่ย ก็มีนักศึกษาที่มาเรียนอยู่ในมอเนี่ยมาเจ้าอยู่ที่บ้านนี่แล้วก็เอาคนงานที่บ้านเนี่ยไปเป็นลูกน้องปั้นนะครับแล้วสืบเนื่องกันมาประเดี๋ยวนี้เป็นระยะเวลาสิบกว่าปีแล้วนะครับ
ค่ำคืนเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ บริเวณควงประตูต้าแปจังหวัดเจียงใหม่ ก็ได้มีการจัดการประกวดธิดาไม้ดอก เพื่อเป็นสีสันและไฮไลท์ให้กับงาน มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งนอกจากธิดาไม้ดอกแล้ว ก็ยังมีธิดานานาชาติ ที่ได้ให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาร่วมการประกวด เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับงานเป็นประจำทุกๆปี และปีนี้เฮาก็ได้ธิดาไม้ดอกที่สวยสดงดงาม เคียงคู่กับดอกไม้นานาพันธุ์ที่ต่างจังหวัดเจียงใหม่ได้ขนออกมาให้กับนักท่องเที่ยวได้เก็บความประทับใจปิ๊กกลับบ้านไปตัวเจ้า และที่สำคัญปีนี้เป็นปีแรกที่จังหวัดเจียงใหม่ได้จัดพิธีเปิดและนำขบวนรถบุพชาติออกมาในช่วงค่ำ เป็นสีสันที่ได้บรรยากาศแตกต่างจากทุกๆปีที่เคยจัดมา และปีหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นเราก็ต้องคอยติดตามรับชมกันต่อไปนะเจ้า
ดีเออร์เบิล ถนนห้วยแก้ว คอนโดหรู คู่คนเชียงใหม่ โดยปันสุขควอลิตี้คอนโด โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง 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 สาม และ ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง หก สาม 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 ร้านชิรายุริ สัมผัสวัฒนธรรมการปรุงอาหารญี่ปุ่นแท้ๆ บนถนนนิมมานเหมิน ซอย ห้า โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง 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 สี่ สี่ สาม และเมื่อวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ครับ ทางเทศบาลตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ นำโดยท่านนายกเทศมนตรี รุ่งปิชาป่านแก้ว ก็ได้จัดการแข่งขันกีฬาภายใน เพื่อเชื่อมความสัมพันธไมตรีให้กับพี่น้องชาวบ้าน ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลป่าแดด งานนี้สีสันและไฮไลท์อยู่ที่การนำเอาทีมฟุตบอล ออลสตาร์ ดาราช่องสาม มาเตะกับทีม วี ไอ พี ป่าแดด ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกันสนั่นทีเดียวครับ
รู้สึกยินดีนะครับ ต้องพวกเราออสตานะครับ ก็มากันทุกครั้งแล้วก็มีความรู้สึกภูมิใจ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเชิญมานะครับสำหรับเทศบาลตำบลป่าแดดนะครับ ก็อยากฝากให้น้องๆและกันเยาวชนเป็นตัวแทนเยาวชนก็รักกีฬานะครับต้าน ยาเสพติดครับผมไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดครับครับ
และเมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ครับ ทางเทศบาลเมืองต้นเปา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้จัดงานมหัศจรรย์ล้านนา เมืองกระดาษสาบ้านต้นเปา ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งปีนี้ตรงคอนเซปต์ต้อนรับสู่ประชาคมอาเซียน มีทั้งขบวนรถ การตกแต่ง ประตูซุ้มร้านต่างๆ ซึ่งงดงาม ทำเอานักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานตกตะลึง สมกับที่ท่านนายกสุภกิจวงศา นายกเทศมนตรีเมืองต้นเปา มีความตั้งใจ และพร้อมที่จะนำพี่น้องชาวบ้าน เปิดประตูต้อนรับประชาคมอาเซียนตัวครับ
ขบวนตกแต่งงานกระดาษสาวิจิตรการการสื่อถึงความรักความสามัคคีทั้งสิ้น โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยบ้านเมืองเขาต้องการความรัก งั้นแน่นอนถ้าพี่น้องบ้านต้นเปาประชาชนของต้นเปาช่วยกันสื่อตรงนี้ออกไปยังนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ และและแน่นอนครับปีหน้าเนี่ยเขาจะมีการจัด เอ อี ซี เต็มรูปแบบต้อนรับแห่งเก้าประเทศ จะมีการจัดประชาสัมพันธ์ใหญ่ ซึ่งในท่านจะมีงานกระดาษสาตัวเองนะครับ อันนี้ก็ฝากนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับว่าปีหน้าเนี่ยยังมีอย่างฮือได้ดูชมและและความอบอุ่นและม่วนอกม่วนใจเหมือนเดิมครับ
สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เป็นวันสากลที่ทั่วโลกรู้จักกันดีว่าเป็นวันแห่งความฮักบ่ว่าจะเป็นฮักป้อแม่ฮักปี้น้องญาติสนิทมิตรสหาย และตี้พิเศษที่สุดก็คือ เป็นวันที่คนฮักได้แสดงออกถึงความฮักที่มีต่อกัน อย่างเช่นที่คุ้มขันโตจังหวัดเชียงใหม่นี่เจ้า ก็ได้มีการสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับกู้ฮัก โดยฝ่ายชายเปิ้นได้ลงทุนสวมใส่ชุดหนุมาน เพื่อมาขอฝ่ายหญิงแต่งงาน ท่ามกลางนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทำเอาทุกๆคนต่างปลื้มปิติยินดีกับกู้ฮักกู้นี้ ตั้งรายการก็ขออวยพรให้ตึงสองฮักกันตลอดไปและก็ยาวนานนะเจ้า
และเมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ อาทิตย์ที่ผ่านมานี้เช่นกันครับ ทางอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้จัดงานสปะของดีดอยสะเก็ดครั้งที่ เจ็ด ประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในอำเภอดอยสะเก็ด และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ งานนี้ท่านนายอำเภอนฤชา โคสาศรีวิไล นายอำเภอดอยสะเก็ด จัดได้อย่างยิ่งใหญ่ มีขบวนรถของตำบลต่างๆ ได้ขนของดีสินค้าโอท็อปออกมาเผยแพร่ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงาน ทั้งมีการแสดงวัฒนธรรมได้อย่างสวยสดงดงาม สมคำร่ำลือที่ว่า คนดอยสะเก็ดนอกจากงดงามที่รูปลักษณ์แล้ว ประเพณีวัฒนธรรม รวมทั้งจิตใจก็ยังมีความงดงามแต๊ๆเลยครับ
เป็นการรักษาถึงอัตลักษณ์ความเป็นพี่น้องดอยสะเก็ดของเราได้เป็นอย่างดีเช่นกันครับเพราะฉะนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับแสดงความยินดีแล้วก็บอกตลอดครับว่าในสิ่งใดที่เป็นประโยชน์กับการพัฒนาท้องถิ่นแล้วด้วยความยินดีครับ
ครับมาถึงช่วงสุดท้ายของทางรายการแล้วครับ ในช่วงล้านนาพาแอ่ววันนี้มี สอง งานมาประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ชมได้ไปแอ่วกันนั่นคืองานมหัศจรรย์อำเภอแม่วาง และก็งานคืนสู่เหย้าชาวบานเย็น ซึ่งเป็นงานของสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยครับ
สวัสดีเจ้า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะเจ้า ทุกอำเภอนะเจ้า ยี่สิบห้าอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ ที่อำเภอแม่วางนะเจ้า วันที่สาวถึงสาวสี่ของเดือนกุมภาที่จะถึงนี้นะเจ้าก็ขอ พ่อแม่พี่น้องนะเจ้าทุกท่านทุกคนไปเอี่ยวอำเภอแม่วางนะเจ้า เพื่อไปเยี่ยมชม พี่น้องคนอำเภอแม่วาง มีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างนะเจ้า มีหอมหัวใหญ่ ลำไยนะเจ้า แล้วก็มีพืชทางด้านการเกษตรหลายอย่าง กิจกรรมในครั้งนี้นะเจ้าก็มีการแสดงของชนเผ่า มีทั้งม้งทั้งอีก้อ และก็กะเหรี่ยงนะเจ้า วันที่ยี่สิบสอง เวลา สิบเก้านาฬิกาก็มีพิธีเปิด ในงานพิธีเปิดในครั้งนี้ก็มีการเดินขบวนของหน่วยงานราชการทุกหน่วยงาน ดังนั้นในการจัดกิจกรรมมหัศจรรย์ครั้งนี้ก็เพื่อจะให้เผยแพร่ผลิตภัณฑ์ต่างๆในพื้นที่ของเรา และก็แหล่งท่องเที่ยวอำเภอแม่วางเป็นที่รู้จักกับนักท่องเที่ยวหามหลายๆประเทศนะเจ้า ก็การจัดกิจกรรมงานในครั้งนี้นะเจ้าเริ่มวันที่ สาวของกุมภาจนถึงวันที่สาวสี่นะเจ้าเป็นงานมหัศจรรย์ของดีอำเภอแม่วางนะเจ้า ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนมาเอี่ยวมาเยี่ยมมาชมอำเภอแม่วางของเรานะเจ้าขอขอบคุณนักๆเจ้า
สวัสดีครับพี่น้องชาวบานเย็นที่เคารพครับ วันพุธแล้วนะครับที่เราจะได้ปากันในงานคืนสู่เหย้าชาวบานเย็นที่สนามโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะครับตั้งแต่หกโมงเป็นต้นไปนะครับ Back to School Go to หนึ่งร้อยเก้า ปี อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆ พี่ๆ และก็น้องๆที่เป็นศิษย์เก่ามาร่วมงานในเครื่องแบบนักเรียนนะครับ สำหรับ การจัดงานคืนสู่เหย้าชาวบานเย็นในปีนี้นะครับ จะเป็นการจัดงานที่ ครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของยุพราชเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าทางคณะกรรมการบริหารสมาคมศิษย์เก่าเราได้ทุ่มเทเต็มที่ครับ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นความบันเทิงทางด้านความบันเทิง ท่านจะได้พบกับวงโยธวาทิตรองถ้วยรางวัลชนะเลิศของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมาเมื่อประเมินนี้นะครับ แล้วก็ยังจะได้พบกับความสามารถของน้องๆนักเรียนใน ชุดวง วาย อาร์ ซี Combo ครับเป็นวงวงใหญ่เลยนะครับและนอกจากนั้นท่านอาจารย์วิเศษบุญนนท์ก็ได้รวบรวมเอานักดนตรี วาย อาร์ ซี Band จากยุคอดีตมาจนถึงปัจจุบันมารวมกัน เรียกว่าคัดเอามือฉมังทั้งนั้นเลย ก็เรียกว่ารวมกันเฉพาะกิจ วาย อาร์ ซี Band นะครับ ศิลปินที่มีชื่อเสียงของยุพราชเฮาศิษย์เก่าเฮาก็มีเท่อุเทนพรหมมินทร์นะฮะ แล้วก็มีน้องต้น เอ เอฟ แล้วก็ในปีนี้สมาคมศิษย์เก่าเฮาได้มอบเกียรติบัตรเป็นโล่เกียรติบัตรสำหรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะเรียนเชิญท่านได้มาเป็นศิษย์เก่ากิตติมศักดิ์ของสมาคมศิษย์เก่ายุพราชวิทยาลัยเฮาตัวครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับกับเนื้อหาของทางรายการในเทปสัปดาห์นี้ ท่านผู้ชมที่จะมีข้อเสนอแนะติชม หรือว่าจะให้ผมไปถ่ายทำรายการกันที่ไหน ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ตามที่เบอร์ขึ้นหน้าจอนี้ สำหรับรายการล้านนามหานครครับ ตอนนี้ก็ยังได้สร้างเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท LannaLive ดอท เน็ต ซึ่งจะรวบรวมกิจกรรมต่างๆ พร้อมกับสาระข่าวสาร มาเผยแพร่ให้กับคุณผู้ชมทางช่องทางเว็บไซต์นี้ และคุณผู้ชมยังสามารถสมัครเข้ามาเป็นเพื่อน Facebook กันได้นะครับ ทาง LannaLive แล้วก็ยังมีทางรายการล้านนามหานครด้วยครับ ครับวันนี้ก็จบเวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับและท้ายนี้ผมจะลาไปกับภาพบรรยากาศงานรื่นเริงประจำปีของอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งไฮไลท์อยู่ที่การประกวดสาวงามครับไปพอกันว่าสาวงามอำเภอหางดงจะงามสมองใดสำหรับวันนี้โชคดีสวัสดีครับ รายการล้านนามหานคร สนับสนุนโดย The Urban โดยปันสุข ควอลิตี้คอนโด ชิรายุริ ร้านอาหารญี่ปุ่น นิมานซอยห้า
ล้านนามหานคร